มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หลวงพ่ออลงกตสวนกลับหมอบี ปมเงินบริจาค ยืนยันไม่ใช่ดำริอาตมา เจ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอบีทูตสื่อวิญญาณได้หอบเอกสารเข้าชี้แจง แสดงความบริสุทธิ์ใจ ที่กองบังคับการปราบปรามเปิดเผยผ่านทางรายการแฉว่า เงินทั้งหมดตนเองไม่ได้มอบให้วัดพระบาทน้ำพุ แต่มอบให้พระราชวิสุทธิประชานาถหรือหลวงพ่ออลงกต เจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุโดยตรง เป็นเงินสด ซึ่งหมอบีอ้างว่าเป็นดำริความต้องการของหลวงพ่ออลงกต ล่าสุดนะคะ ทีมข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์ เดินทางไปพบพระราชวิสุทธิประชานาถหรือว่าหลวงพ่ออลงกต เจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุอีกรอบ เพื่อสอบถามกรณีที่หมอบีกล่าวอ้างเมื่อคืนนี้ โดยหลวงพ่ออลงกตกล่าวว่า ตั้งแต่แรกเริ่มที่หมอบีเข้ามาเป็นจิตอาสาที่วัดพระบาทน้ำพุ หมอบีก็รวบรวมเงินบริจาคมาถวายอาตมาเป็นเงินสด ตั้งแต่แรกอาตมาขอยืนยันว่าไม่ใช่ดำริหรือความคิดของอาตมา เป็นดำริของหมอบีตั้งแต่ต้น ซึ่งช่วงแรกไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่าจำนวนเงินน้อย แต่อาตมาก็เคยเตือนหมอบีไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าให้ทำอย่างตรงไปตรงมา เพราะเป็นเงินทำบุญของญาติโยม ต้องทำให้เป็นบุญจริงๆ ต่อมาหมอบีมีดำริมาขออาตมาใช้ชื่อโครงการใจฟ้าในการเปิดบัญชี และต่อท้ายโดยนายเสกสรรอาตมาก็ไม่ได้ห้ามอะไร ใครขออะไรมา หรืออาสามาช่วยกิจการของวัดด้านไหน กิจการงานด้านไหนอาตมาเองก็ไม่เคยห้าม แต่ก็กำชับตลอดว่าให้ทำอย่างโปร่งใสตรงไปตรงมา เบื้องต้นเมื่อวานได้มอบหมายทนายความ และไวยาวัจกรไปลงบันทึกประจำวัน กับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองลพบุรี เอาไว้ก่อน สิ่งที่หมอบีออกมาพูดเมื่อคืนก็ไม่แปลกที่สังคมจะมองว่าเป็นการโยนกันไปโยนกันมาเพราะสิ่งที่หมอบีพูดก็ยังไม่เคลียร์ยังไม่ชัดเจน อาตมาพร้อมที่จะเจอหน้ากับหมอบีได้ทุกเมื่อ ขอให้หมอบีพร้อมเมื่อไหร่บอกมาได้เลย จะได้แถลงข่าวพร้อมกันต่อหน้าสื่อมวลชน และหมอบีจะได้ตอบข้อซักถามของสื่อมวลชนอย่างตรงไปตรงมา ส่วนสถานที่อาตมาสะดวกและพร้อมที่วัดก็ได้ พร้อมเมื่อไหร่ก็ขอให้บอก ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ